ไม่เจอกันนานเลยนะ เจอกันอีกแล้ว กูปวดนิ้วอีกแล้วนี่ คือเราสามารถที่จะฉีกผ่านตัวนี้ไม่ต้องไปฉีกตรงกลางก็ได้ใช่ไหม ผมว่าผมลอกเทปออกง่ายกว่านะจริงๆ ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่รู้ผลิตมาให้ตั้งใจแบบไหนแต่ว่า แบบนี้เยี่ยมเลย หมากัด
นี่คือ mousepad จาก Craft Thailand นะครับชื่อว่าตามชื่อคลิปเลยนะแต่ที่ทุกคนน่าจะเห็นจากชื่อคลิปเลยเนี่ยก็คือ mousepad ตัวนี้เกิดมาเพื่อชนกับ Artisan Type-99 ซึ่งมันจะเป็นยังไงบ้างมันจะรอดไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจาก packaging ก่อนนะครับเหมือนเดิมเลยตามสไตล์เขาเลยนะครับก็จะเป็นกล่อง flat box เรียบๆเลยมีหน้าที่แค่เป็นกล่องนะครับส่ง mousepad มาให้ถึงคุณอย่างปลอดภัยแค่นั้นพอเนาะกางออกมาเนี่ย mousepad ก็เรียบเสมอทุกมุมแบบเดิมเลยไม่มีปัญหาใดๆแล้วก็ในส่วนของขนาดเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ Artisan XL เลยนั่นคือ 490 คูณ 420 mm นะแต่ว่าวัดจริงเนี่ยจะอยู่ที่ราว 486 คูณ 416 นะครับก็คือจะเล็กกว่าเล็กน้อยเนาะซึ่งเป็นไซส์ที่ผมคิดว่าพอดีพอเหมาะมากๆนะในส่วนของสีก็จะมีแค่สีเดียวนะครับก็คือสีดำเนาะและก็ขวาล่างจะมาพร้อมกับโลโก้ดอกบัวซึ่งก็ตามสไตล์ของ Craft Thailand เหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ RS และมาถึง Khonshu เนาะสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือเขาจะมาในธีมของเทพเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อ่ะเป็นเทพเหมือนกันนะครับและเกี่ยวข้องกับดอกบัวด้วย มีใครทายได้ไหมใบนิดนึงอ่ะใบนิดนึงมีคนเล่ากันว่านะครับว่าเทพองค์นี้เนี่ยเกิดมาแล้วก็เดินเตาะแตะ เตาะแตะเตาะแตะเตาะ จริงๆมันต้องลงแตะอีกทีแหละแต่ว่าเขาเดินแค่นั้นถูกต้องครับนี่คือศากยมุนีพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้านั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะคืออันเนี้ยต้องออกตัวก่อนนะครับว่าเราไม่ได้กำลังพูดถึงพระพุทธเจ้าเซิร์ฟไทยนะครับคอนเซปต์ของทาง Craft Thailand เนี่ยเทพเจ้าองค์นี้ VPN มาจากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับซึ่งศากยมุนีที่เราพูดกันเนี่ยในญี่ปุ่นคือชากยมุนีนะแต่เขาเรียกสั้นๆกันว่าชากะและนั่นก็คือชื่อของ mousepad ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าแต่ละ region แต่ละเซิร์ฟเนี่ยเขาคือเป็นใช้ ID เดียวกันหรือเปล่าหรือว่าแยกกันนะครับของจีนของอินเดียของญี่ปุ่นของไทยเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับเอาเป็นว่าเราอยู่กันที่เซิร์ฟ Japan เป็นหลักเนาะโอเคนะ ping เยอะหน่อยไม่เป็นไรนะซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศเนาะที่เปิดกว้างในการนำชื่อนี้หรือเรื่องแบบนี้เนี่ยมาใช้พอสมควรเลยนะครับและนั่นคือที่มานะครับของโลโก้ดอกบัวอันนี้นี่เองซึ่งจริงๆเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยมันมี meaning มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมพูดถึงอีกทีหนึ่งเนาะมาดูต่อกันเรื่องของความหนาดีกว่าตามสเปคเนี่ยเขาบอกจะหนาอยู่ราว4มิลลิเมตรนะครับแต่วัดจริงๆเนี่ยผมวัดได้อยู่ราว 3.7 มิลลิเมตรเนาะแต่ตัว Type 99 ของผมเนี่ยมันเป็น soft เนาะสีมัทฉะมันจะหนาอยู่ราว 4.7 มิลลิเมตรนะครับคือเท่ากับว่าหนาต่างกันพอสมควรเลยนะอันนี้เนื่องจากไอ้2ตัวเนี้ยมันจะชนกันทั้งคลิปเลยนะครับก็เลยจะให้ข้อมูลพร้อมๆกันเลยเนาะซึ่งไอ้ความแน่นความ firm ของเจ้าตัว Shaka Pro เนี่ยมีความนิ่มกล ลางๆนะครับไม่ได้แข็งแบบ Artisan Mid หรือว่าก็ไม่ได้ยวบแบบ Artisan X Soft แต่มันก็ไม่ได้เหมือน Artisan Soft ขนาดนั้นนะครับด้วยสาเหตุอย่างที่ผมบอกไปนะความหนาของ Shaka Pro เนี่ยมันน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความยวบของมันเนี่ยระยะที่นิ้วกดลงไปหรือระยะเวลาที่เราเล่นเกมแล้ว feet เมาส์เรามันจมลงไปเนี่ยมันจะสั้นกว่านะมันตื้นกว่าก็คือมันถึงผิวโต๊ะเราเร็วกว่า Artisan Soft นั่นเองถัดมาในส่วนของ Stitching หรือว่าการเย็บขอบข้างนะครับจริงๆเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะครับเพราะว่าเขาทำมาดีตลอดอยู่แล้วนะครับเป็น low profile stitch edge เนาะขอบอยู่ต่ำกว่าเนื้อ mouse pad ขอบบางเส้นตรงเรียบร้อยเนียบมากๆนะครับแล้วก็ยังนิ่มด้วยไม่กระด้างไม่บาดแขนเลยนะครับเหมือนเดิมข้อนี้ผ่านถัดมาในส่วนของฐานแล้วก็การยึดเกาะเขาเลือกใช้วัสดุเหมือนเดิมนะครับนั่นคือวัสดุโพรอนวัสดุยอดนิยมนะครับลักษณะใกล้เคียงกับพี่น้องของมันเลยแต่อาจจะดูเงากว่าเล็กน้อยนะครับในส่วนของการยึดเกาะผิวโต๊ะเนี่ยตัว Shaka Pro ก็ทำได้ดีตามมาตรฐานนะครับไม่มีดิ้นเลยเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าดูจากมาตรฐานที่เขาทำมารุ่นก่อนๆเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ผ่านเกณฑ์อยู่แล้วนะครับถัดมาในส่วนของผิวหรือว่า texture นะครับอย่างที่ผมบอกไป Shaka Pro เนี่ยทำมาเพื่อชนกับ Type 99 เนาะและเรื่องของผิวก็เช่นเดียวกันนะถ้าเราซูมเข้าไปดูในรายละเอียดของตัวเนื้อผิวเนี่ยจะเห็นว่ามีความใกล้เคียงกันแบบโคตรๆเขาแจ้งวัสดุเนี่ยมันทำมาจากผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับแล้วก็ mouse pad เนี่ยมันจะเป็นแบบ uncoated ด้วยเนาะซึ่งออกมาเนี่ยเนื้อแบบละเอียดละมุนมากๆ มีความ smooth ค่อนข้างสูงเลยนะครับ มีความละมุนกับแขนสูงมากๆ และนั่นก็เป็นคอนเซปต์หลักที่เขาเลือกใช้ชากะ หรือว่าพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวแทนของ mouse pad รุ่นนี้นั่นเองนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้านะเรานึกถึงอะไรฮะ ความใจเย็น ทุกอย่างเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถูกไหมทุกสมุทัยนิโรธมรรคทุกอย่างเราจัดการได้ ถูกไหมครับ ไม่มีอะไรมาควบคุมเราได้ นอกจากตัวเราเอง
สาธุ
นั่นก็เลยทำให้ Shaka Pro เนี่ยเป็นตัวแทน mouse pad สาย control จากทาง Craft Thailand นั่นเอง ซึ่งคำถามที่สำคัญมันก็น่าจะเป็นแล้วในเชิงการใช้งานเนี่ยมันใกล้เคียงกับ Type 99 มากขนาดไหนถูกไหมเรื่องนี้น่าจะสำคัญที่สุด คือถ้าพูดถึงเรื่องของผิวเนี่ยถ้าซูมไปดูอย่างที่เห็นเนาะมันก็ใกล้เคียงกันมากๆนะผมตีไปสักแบบ 90-95% ได้เลย แต่พอใช้งานเนี่ยมันก็มีความใกล้เคียงแต่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะครับ คืองี้ถ้าเราพูดถึง Line Up Mousepad ของทาง Craft Thailand เนี่ย RS Control Shaka แน่นอนว่า Shaka Pro เนี่ยมีความ control สูงสุดในบรรดาตี้ของเทพนี้เลยนะครับ แต่อย่างที่ผมพูดไปในหลาย ๆ ครั้งเนาะส่วนตัวนะครับ อันนี้ส่วนตัวเลย ผมไม่ค่อยชอบ mousepad control จ๋าๆสักเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่ามันเมื่อย มันหน่วง feet มันแบบมันมักจะมีความ muddy ยิ่งถ้าเราขยับเมาส์เล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ยโอ้โห มันรู้เรื่องเลยมันเมื่อยมากนะครับถ้าคุณใช้เมาส์ทั้งวันเนี่ยโคตรเมื่อยเลย ซึ่งนั่นก็คือนิยามของความเป็น mouse pad control สำหรับผมนะ และที่ผมพูดมานั่นน่ะนั่นก็คือสเปคของ Type 99 นะเพราะ Type 99 ก็คือซีรีส์ mouse pad ที่ช้าที่สุดใน line up ของ Artisan เช่นเดียวกัน เนื้อละเอียดนวงนวงหนืดหนืดฟูฟู ซึ่งมันก็มีคนชอบแหละแค่ผมไม่ถนัดเท่านั้นเองแต่สำหรับ Shaka Pro เนี่ยที่เขานิยามว่าตัวเองเป็น control pad ที่สุดใน line up เขาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้ control จ๋าขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกับ Type 99 เนี่ยมันไม่ได้หนืดเท่า Type 99 นะครับมันไม่ได้หน่วงเท่า Type 99 ผิวตอนที่แขนหรือมือของเรา gliding ผ่านเนี่ย Shaka Pro มันจะมีความ smooth มากกว่า มีความเรียบความโล่งมากกว่า Type 99 นะครับย้ำว่าความเรียบความโล่งนะ feeling ตรงเนี้ยมันชัดกว่า Type 99 สีมัทฉะมากๆเลยคือจริงๆอ่ะมันก็ smooth ทั้งคู่เลยนะครับแต่ Type 99 อ่ะเวลา glide ผ่านอ่ะผมรู้สึกว่าผ้าของมันอ่ะมันจะมีความเหมือนแบบฟูขึ้นมารับแขนเราตลอดเลยอ่ะคือ feeling มันดีนะ feeling มันว้าวมากเพราะผมไม่เคยเจอ feeling นี้ใน mouse pad ตัวไหนมาก่อนเลยนะแต่แค่มันไม่ได้ตรงจริตความชอบในการใช้ mouse pad ของผมสักเท่าไหร่อันนี้ดอกจันเพิ่มนิดนึงนะครับคือผมอะไม่รู้ว่าไออาการฟูฟูของ Type 99 ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นเฉพาะ Type 99 สีเขียวมัทฉะหรือเปล่าเนาะเพราะว่าการทำสีใน mouse pad เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ feeling การใช้งานมันไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเจอได้ในหลายๆ line up หลายๆซีรีส์ mouse pad เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น Type 99 สีดำมันอาจจะใกล้เคียงกับ Shaka Pro มากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะสรุปสุดท้ายนะครับสำหรับผมเนี่ย Shaka Pro ก็เป็น control pad ที่ไม่ได้ control จ๋าขนาดนั้นนะครับไม่ได้หน่วงมากไม่ได้ฟูไม่ได้จมเพราะมันก็ไม่ได้หนามากเนาะไม่ได้หนืดมีความโล่งแขนประมาณหนึ่งนะครับแต่มันก็ยังเข้าข่ายความเป็น control pad อยู่ดีนะครับถ้าคุณชอบ mouse pad control ดีๆเนี่ยไม่หนืด smooth โล่งสบายแขนเนี่ยหรือว่าเล่นเกมค่อนข้างจะหลากหลายแนวแต่ว่าเน้นเป็นแนว tactical shoot เป็นหลักเนี่ย Shaka Pro เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะเหมาะสมเลยนะครับหรือว่าถ้าคุณอยากลอง Type 99 แต่รู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะ control มากไปหรือเปล่าไม่อยากกระโดดไป zero อะไรเงี้ย Shaka Pro ก็เป็นจุดที่น่าสนใจประมาณนึงเหมือนกันนะครับลองดูเนาะและนี่ก็คือสภาพหลังใช้งานมาประมาณเกือบ2 อาทิตย์
นี่แหละฮะสีดำ ฝุ่นเม็ดหนึ่งมึงก็เห็นนะแต่อย่างน้อยมันก็ไม่กินขน นี่จะด่างๆพวกนี้จุดที่โดนขยี้บ่อยๆ
สุดท้ายนั่นคือเรื่องของราคานะครับเช่นเคยเนาะตามสไตล์ Craft Thailand นะครับมันจะเป็นการ pre-order เนาะค่าตัวเต็มๆของ Shaka Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 1,690 บาทนะครับแต่สำหรับคนที่ pre-order ราคาจะอยู่ที่ 1,190 บาทเท่านั้นเนาะเหมือนเดิมลดแบบกระหน่ำ summer sale จัดๆนะครับก็ถือว่าเป็นราคาสำหรับคนที่สนใจหรือว่าอยากจะ support ในตัวโปรเจกต์ Shaka Pro อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับใครสนใจสามารถเข้าไปที่ Facebook แม่งทุกรอบทุกคลิปที่กูกลับมา มันต้อง Facebook ตลอดเลยสามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage Craft Thailand ได้เลยนะครับลิงก์ผมทิ้งไว้ข้างล่างเนาะแล้วก็สามารถเข้าไปพิมพ์โพสต์ของทางเพจได้เลยนะครับแสดงความสนใจอะไรพวกนี้เช่นนะบวก1สนใจค่ะสนใจครับสนใจเว้ยบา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 นะครับหรือใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามกับทางเพจเขาได้โดยตรงเลยโดยเขาน่าจะเปิดสำรวจความสนใจ ราวๆ5วันหลังจากผมลงคลิปนี้ไปนะครับแล้วก็จะเปิด pre-order อีกประมาณ30วันแล้วก็จะปิดการจองเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะสั่งผลิตสักประมาณสิ้นเดือนธันวาคมแล้วก็คาดว่าน่าจะส่งของถึงมือทุกๆคนเนี่ยประมาณสิ้นเดือนมกราคมนะครับไม่เกินกลางเดือนกุมภานะอันนี้ที่เขา plan มานะครับถ้ามันไม่ได้เกิดอะไรแบบวิกฤตโลกขึ้นมานะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้ายอดสั่งมันถึงจำนวนหนึ่งเนี่ยทาง Craft Thailand เขาก็จะอัปเกรดตัว packaging ให้ด้วยเนาะซึ่งมันก็เป็น flat box เหมือนเดิมนั่นแหละแค่มันอาจจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับแต่จริงๆที่ผมได้ของมาก็ณปัจจุบันปัญหาก็ค่อนข้างน้อยมากๆแล้วนะครับแล้วก็เวลาได้ของไปแล้วเนี่ยแนะนำว่าถ่ายคลิปตอน unbox ด้วยนะครับดูให้ละเอียดนะครับตะแคงเอาไฟส่องมุมบนมุมข้างให้ครบดูว่ามันมีอะไรผิดแปลกไหมถ้ามันเกิดปัญหาจะได้แจ้งเคลมได้ทันทีโอเคไหมอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปละ ใช่ปะมีประมาณนี้ปะประมาณนี้แหละนะครับไปละหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ Enjoy your time ทุกคนบอมบายบายบอมบายบอมบาบาย